อ่ะคราวนี้ก็มาถึงคิวของ แซด สี่ร้อย นะครับผม แซด สี่ร้อย คันนี้จะเป็นตัว Standard นะครับผมตัว Standard ต่างจากตัว เอส อี หรือ Special Edition ยังไงนะ อย่างแรกเลยนะครับที่ต่างกันนะ ก็ตัว เอส อี เนี่ยผมขายไปเยอะมากนะครับ Standard นี่นานๆเข้ามาทีนะครับก็คือ เอ่อ จะไม่ค่อยซื้อเข้ามานะ <laughs> ตัว เอส อี เนี่ยมันสวยกว่าเพราะว่า มันแต่งมาจากโรงงานนะมันก็เลยดูแบบเอยดูแบบบึกดูสวยกว่านะครับที่ต่างกันนะ ชิวนะครับตัวธรรมดาจะไม่มีชิวนะครับมีชิวธรรมดาแบบนี้มาให้นะครับไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็อันนี้ไฟเลี้ยวแต่งมานะครับไฟเลี้ยวปกติมันจะยาวนะครับแล้วก็มันชอบหักนะครับเป็นประจำนะ แซด สี่ร้อย ตัวธรรมดาเนี่ยโอ้หักทุกคันนะผมอันนี้เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยเล็กๆสวยเลยนะครับผมมีอะไรอีกนะมีกาดหม้อน้ำนะครับผมก็ตัว เอส อี นะครับจะมีกาดหม้อน้ำแต่งมาจากโรงงานกันล้มมาจากโรงงานอกล่างมาจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ลายก็จะเป็นลายพิเศษนะครับไม่ใช่ลายแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวท้ายก็มาจากโรงงานแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย Spoon นะครับ Spoon ยก ยกหลังก็มาจากโรงงานนี่ครับ ประมาณนี้นะข้อแตกต่างของ แซด สี่ร้อย เอส อี กับ Standard หรือ แซด สี่ร้อย ธรรมดานะครับคันนี้จะเป็น แซด สี่ร้อย ธรรมดานะ แซด สี่ร้อย ธรรมดาแต่สภาพ สวยเลยนะผมต้องบอกว่าสวยเลยนะยางหน้าหลังเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่สองเส้นนะครับใช้งานยาวๆนะครับผมอ่ะเรามาดูรอบคันกระจกเดิมจากโรงงานนะ นี่ไฟหน้าใสกิ้งนะครับไฟหน้าใสๆแล้วบางคนหน้าสวยๆแม็กสวยๆนะครับเครื่องสวยมากนี่ให้ดูสวยจริงนะครับเครื่องสวยๆนะครับผมชุดสูงสีก็สวยนะ สวยรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักอะไรทั้งสิ้นเครื่องสวยมากสวิงอาร์มสวยนะครับผมอ่ะยางหลังเต็มๆนะชุดชงชุดสีก็สวยๆนะครับผมนี่ไม่ตรงไม่แตกอะไรนะถังสวยๆเบาะสวยๆเบาะสวยๆท้ายเดิมจากโรงงานนะครับผมอ่ะโซ่สเตอร์ก็ใช้ยาวๆอ่ะนะครับใช้ยาวๆเลยนะท่อเดิมจากโรงงานนะฮะจานบกจานเบรกเนี่ยคือจานเบรกอาจจะมีสนิมนิดนึงเพราะผ่านการล้างนะครับล้างมานะครับผมเอ่อผ่านการใช้งานรถคันนี้ที่ผมได้มาเนี่ยครับเจ้าของเดิมตั้งแต่ออกจากศูนย์มาเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนผ้าเบรกเลยนะครับผมอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างแต่ว่าใช้งานอีกได้ยาวๆนะผ้าเบรกผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะใช้ยาวๆนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะใช้ยาวๆ ผู้ชมผู้สีก็สวยนะครับสวยมากเลยนะครับผมท่อเดิมจากโรงงานท่อเดิมอาจจะมีร่องรอยไม่ร่องรอยแบบอืมนิดหน่อยนะครับผมตามการใช้งานแต่รถไม่ล้มไม่ชนหนักนะเอออ่ะเครื่องฝั่งนี้สวยกิ้งเห็นไหมฮะสวยกิ้งเลยนะครับสวยๆเลยนะผมชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะ สวยๆอ่ะประมาณนี้นะครับจานวงจานเบรกหน้าก็เต็มนะครับผมอืมจานวงจานเบรกผ้าเบรกเต็ม บางคนหน้าสวยฝั่งนี้ก็สวยๆนะประมาณนี้เลยนะให้เห็นแบบรายละเอียดให้มากที่สุดนะครับ Bike Nice shop นะ เบาะสวยๆนะครับผมอ่ะถังก็สวยๆนะถังไม่บงไม่บุบสีไม่ลงไม่ลอกนะ คาวาซากิเนี่ยครับถังมันชอบมีตามดนะครับผม <laughs> ผมเจอบ่อยนะครับผมเจอบ่อยนะครับผมอ่ะข้างบนก็เดิมๆนะกระจกเดิมกระจกเดิมนะ คันนี้ใหม่ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ก็ไม่เยอะนะ สองหมื่นแปดพัน ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเปิด off run นะสตาร์ทเครื่อง จบเลย สวยอะนะครับ สวยอะคือมือหนึ่งเนี่ยแพงนะครับ เกือบ สองแสนนะ ตัว standard อะโคตรดี เครื่องโคตรดี ระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันโดย Bike Nice Shop นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยออกรถไม่แพงนะ ออกรถออกรถแค่ สี่พัน นะครับ ผ่อนประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย นะครับผมแค่ สี่ ปีนะ ต่างจากมือหนึ่งเนี่ย โอ้โห ประหยัดไปผมบอกเลยว่า เกือบครึ่งนะ ครึ่งเลยนะ ประมาณครึ่งเลยนะครับ คันนี้เงินสดอยู่แค่แปดเอ้ยไม่ใช่แปดเดี๋ยวงงไปหมดแล้วถ่ายสามคันนะครับผมเงินสดอยู่แค่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทแค่นั้น เก้าหมื่นห้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสน บาทนะครับผมออกรถแค่ สี่พัน ผ่อนอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย กว่าๆสี่ปีจบเลยนะ เป็นไง คุ้มไหมคุ้มไหมโคตรคุ้มได้ Z สี่ร้อย ปี สิบเก้า ปีใหม่ด้วยนะ ปี สิบเก้า นะ Z สี่ร้อย ปี สิบเก้า นะ ใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะ ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หรือจะ add ไลน์เบอร์ผมได้เลยนะครับผมหรือเข้ามาดูรถที่ Bike Nice Shop ได้เลยนะครับผมนี่จอดเป็นบอยแบนด์เลยเนี่ยนี่โอ้นี่ก็สวยนะเออรีวิวไปนะอ่ะไม่รู้ว่านินจาสีเขียวติดจองไปยังนะตอนคลิปนี้ลงนะ <laughs> วันนี้ลูกค้าทักมาอยู่นะครับเออลูกค้าทักมาอยู่นะครับผมโอเคนะสนใจยังไงก็ลองทักมาดูนะครับลองหารุ่นคือมองหารุ่นไหนอยู่ก็ลองทักมาดูที่ Bike Nice Shop ได้นะผมตอบเองนะผมคุยเองนะครับผมอ่ะเห็นหน้าชัดเจนนะโอนโอนเงินจองเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับผมมาดูที่ร้านผมได้เลยนะครับผม <laughs> ไม่ต้องกลัวนะฮะเออช่วงนี้มิจฉาชีพโคตรเยอะเลยนะมิจฉาชีพโคตรเยอะนะครับผมต้องระวังด้วยนะ Bike Nice Shop รับประกันนะครับผม <laughs> ไม่มีไม่มี fail แน่นอนนะครับรับประกันนะไม่มี fail นะไม่มี fail ทั้งรถด้วยไม่มี fail ทั้งเงินจองด้วยนะครับผมแล้วฟรีบริการทุกอย่างบริการดีๆแบบนี้จาก Bike Nice Shop เนี่ยเพื่อนๆเออหารถอยู่ลองมาดูนะลองมาดูโอเคนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ ฝาก Kawasaki Z สี่ร้อย ตัวธรรมดาออกรถ สี่พัน ผ่อน สองพัน กว่าบาทด้วยอีกสักคันหนึ่งนะครับผมเข้าอีกหลายคันนะพยายามมาถ่ายนอกสถานที่บรรยากาศดีนะบรรยากาศดีถ่ายนอกสถานที่รูปสวยมากเลยนะรูปสวยมากเลยโอเคนะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ